เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็คือวันที่
ครับผม
ยี่สิบสี่
ครับผม
พฤศจิกายน สองห้าหกหกเนาะค่ะแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าคือเก่าเนาะค่ะไป
ครับ
ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นร่วมบุญมาค่ะบ่ขาดสายเนาะค่ะสิเป็นทั้งยิ้มทั้งแตงโมทั้งนาคน้อยเนาะค่ะทั้งแม่ครูค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมาก็ได้เอามาขึ้นให้ปู่เนาะค่ะให้เพิ่นบอกกล่าวเนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เพิ่นฮู้แจ้งเห็นจริงเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ด
ครับผม
ว่าเฮาได้เฮ็ดจริงบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าเฮามีแต่เว้าก็บ่แม่นค่ะ คือการกระทำนี่ล่ะค่ะเพิ่นเอาการกระทำเป็นใหญ่เนาะค่ะแล้วก็มื้อนี้แม่ครูก็สิพาร่วมกันเนาะค่ะถวายที่วัดป่าศาสนุบุญวรารามรายชื่อรายเสียงก็เอาขึ้นเป็นบางส่วนเนาะค่ะหาลางเทื่อมันก็บ่ทันเนาะค่ะค่ะบัดนี้ก็
ครับ ครับผม
อ่าสิอ่านรายชื่อให้นะคะ ของผ่านมาทางแตงโมเนาะค่ะนางสุดใจสอนสอนปั่นบ่มียานบ่ค่ะ
บ่ค่ะ
สอนปั่นซื่อๆบ่
สอนปัน
เออ
ครับ บ่มีปัญญาครับ <laughs> ครับ
<laughs> สอนปั่นสอนปัญญา
ครับบ่มีปัญญา
ค่ะบ่มียา
ร่วมสร้างเจดีย์ห้าร้อยบาทแม่ครูสอง
<chuckles>
แต่นอกจากว่าเราจะบ่เขียนให้
ร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อย แล้วก็มียิ้มมีแตงโมคนละร้อยนะคะ อันนี้นาคน้อยครับ แตงโมคนละร้อยยิ้มหนึ่งร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเพิ่นร่วมบุญมากนะคะ อันนี้ก็คือ ค่ะนางนรมนนะคะสุวรรณศรีค่ะรวมบุญมาหาร้อยบาทปีปูตาสองร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยนะคะ อ่ะค่ะสาธุค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นให้เด้อค่ะเด้อเพราะว่ามื้อนี้ก็สิได้ไปเฮ็ด ต้นผ้าป่าจังจังรอร่วมยอดเนาะค่ะ
ครับเวลาก็บ่แน่นอนเดะครับถ่ายคลิปก็ได้
ค่ะ
แล้วแต่ปู่นะครับ <chuckles>
ค่ะแม่เวลาก็บ่แน่นอนก็แล้วแต่เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดหาลางเทื่อมันก็
ครับผม
บ่ทันจังซี้นะคะก็บ่ได้เอารายชื่อคนขึ้นเนาะก็บ่ได้เอาเงินขึ้นจังซี้นะคะมันต้องได้เฮ็ดต้นเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะนางลุนนีนะคะ จงมีเดชนะคะถวายร่วมสร้างสามร้อยบาทให้พี่ปูตาหนึ่งร้อยให้ยิ้มหนึ่งร้อยนะคะ ยิ้มหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สาธุค่ะ แต่ก็มี อันนี้ผ่านมาทางยิ้มคือกันนะคะถวายปู่ห้าร้อยให้แม่ครูสองร้อยให้ยิ้มสองร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยของนาคน้อยหนึ่งร้อยนะคะ ค่ะแล้วก็ของยิ้มสอง ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ร่วมบุญมาบ่ขาดสายค่ะค่ะเฮามีน้อยเฮาก็เฮ็ดตามน้อยเนาะค่ะ
ขอบพระคุณครับ ครับ
<coughs> เอออันบ่มีอันนั้นก็จั่งเอาคืนให้ปู่เพราะว่ามีเวลาน้อยนะคะอ่าบัดนี้ฟังเสียงปู่แล้วก็จั่งไปพบพ้อกันอยู่ที่วัดป่าศาสนุบลวรารามรอร่วมยอดนะคะแล้วก็สิแห่ต้นผ้าป่าอ้อมหอฉันนะคะหอฉันนี่
ครับ ครับผม โอ้ หอหอฉันที่สร้างใหม่แม่นบ่ครับแม่ครู
ค่ะสร้างใหม่ค่ะเพิ่นเทปูนให้ว่าเพิ่นเทถนนเนาะค่ะอย่างหนาเลยค่ะแต่ว่าก็บ่ทันแล้ว
ครับ ครับครับ ครับ
หอฉันด้านในก็คือกระเบื้องแม่ครูก็สิไปถวายมื้อนี้ก็คือสิให้เพิ่นซื้อกระเบื้องนะคะแล้วก็เก็บภายใน
ครับผม ครับ
ข้างนอกก็บ่ทันแล้วเพิ่นก็ปั้นด้วย
โอ้ เหลือ เหลือกระเบื้องปูพื้นแม่นบ่ พื้นแม่นบ่แม่ครูครับ <chuckles>
เพื่อนค่ะบ่ปูพื้นค่ะ
ครับ ปูพื้นเนาะครับ <laughs> ครับ
<laughs> ปูปูพื้น แล้วก็ด้านทางในแล้วก็ทางนอกเพิ่นตกแต่งเราก็ต้องซื้อปูนเนาะค่ะหลายหลายหลายร้อยถุงเนาะค่ะ
ครับ ครับ หรือว่าเอฟ
ค่ะ
ซี สิเป็นเจ้าภาพกระเบื้องจั่งซี้ก็ได้ครับผมอาถือว่าบุญใหญ่
ค่ะแม่นค่ะผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพหรือว่าเพิ่นเทคอนกรีตจั่งซี้น่ะ
ครับผม
อั่นเพิ่นก็เทคอนกรีตผู้ลางคนก็ถวายไปห้าคิวจั่งซี้น่ะค่ะก็เสนอมาก็ได้
ครับผมอาได้ครับก็เสนอมาครับผม
ค่ะเสนอมาทาง
หรือว่าจะเป็นปูนจักถุงจั่งซี้ก็ได้ครับผม
ค่ะเป็นปูนเออถวายปูนเด้อจั่งซี้น่ะค่ะก็แล้วแต่ก
ครับผม ครับ
็แล้วแต่ เอฟ ซี เพราะว่ามันหลายค่ะมันหลายแนวเฮ็ดเพิ่นเพิ่นเทเพิ่นสิเทไปหมดค่ะอ้อมแต่นี้บ่ทันอ้อมวัดเนาะค่ะล้อมล้อมนี่ค่ะให้ว่าได้ด้านหนึ่งเดี๋ยวมาไปมื้อนี้สิให้แตงโมกับยิ้มเพิ่นถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะว่า
ครับมันหลายครับ ครับผม ครับ ครับครับผม
ได้ฮอดไสเพราะว่าเทิงหอปู่ตาหอปู่ตานี่ก็สิได้เทพื้นคือกันด้านด้านล่างนั่นแหมแต่ว่าก็งบบ่ทันฮอดแม่ครูแม่ครูก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับ ครับผม ต้องรองบเนาะครับเนาะ ครับ
ค่ะหลังจากจบตัวนี้แล้วจั่งสิได้เฮ็ดนาคปกพญานาคปู่อนันตะเก้าเศียรพู้นเดะ
โอ้ครับที่เป็นเสาตั้งไว้นั่นบ่ครับ
ค่ะที่เป็นเพิ่นเฮ็ดตั้งไว้แล้วแต่ว่ายังขาดเอ่อยังขาดงบประมาณแต่ว่าก็ให้ปู่ตาพิจารณาให้เพิ่นว่า
ครับผม ยังบ่มีงบ ครับผมก็รอสร้างไปเรื่อยๆครับผม <chuckles>
<laughs> ค่ะเดี๋ยวจั่งใดก็ให้ปู่เนาะค่ะอยู่ที่ปู่คันปู่ออกคำสั่งแม่ครูก็ได้เฮ็ดเนาะค่ะ
ครับผม
คันปู่บ่ออกคำสั่งเราก็บ่สามารถสิมีทุนมีรอนเนาะค่ะสิมาสร้าง
ครับผม ครับ
ราคามันบ่แม่นน้อยน้อยเนาะค่ะ
ครับผม
บ่แม่นว่าพันสองพันสิแล้วเนาะค่ะมันก็ต้องแสนขึ้นเนาะค่ะจักสิจักแสนจั่งซี้
ครับ ครับ ครับ
ห่าลางอันก็เป็นล้านจั่งซี้น่ะค่ะหลายอย่างค่ะจั่งใดก็
ครับ
เอฟ ซี ได้ร่วมบุญคือเก่าอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
อ่าบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพกาปู่ตาปู่ภูมิปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซัวรับกันปัจจุปัจจัยลูกหลานร่วมเฮ็ดร่วมสร้างให้พรลูกหลานให้ลูกหลานมีสุขมีลาภมีสุขมีลาภให้
เออมาถ่าใจดูดูผู้ใดเรื่อง
ครับปู่
เมื่อเดี๋ยวนี้ม่วงงานผมนึกม่วงปูตาเออนั่งเฮ็ดเพ้อเวอร์อย่างผู้ใดเว่านั่งเรื่องเรื่องหมดนั่นแหละอืมเมื่อกี้คือเว่าเพราะว่าแค่นั้นเรื่อง
ครับ
ผู้ใดเว่าขวนกันยังหูจักอืมอ้าวนี่มันปูตาปูคือว่าเขาปูพุ่มปูผู้คุมแต่เท่าเลยอีพอว่าท่านขั้นบ่เท่ามันกับบ่ท่านการท่านงานเฮ็ดหยังก็ให้มันมีเวลาแม่นบ่เรื่อง
ครับปู่
ถ้ารู้จักว่าเออวันนี้ปู่ตาจะพาไปทางบุญกับพากันรีบเร่งตื่นกับตัวเริ่ม
ครับปู่
ก็คือนอนรับทับทิศอยู่หันบอกผู้ใดก็ได้หึให้ปู่ตาไปเอื้อนเอาปู่เอาฉันบอกหึหน้าที่คือหน้าที่ทำไมไม่รู้จักหน้าที่ได้ให้พ่อเด็กจูมนะเริ่มนะ
ครับปู่
เอออยากนอนเงาตลอดชีวิตบอกผู้ใดก็ได้หึอืมขั้นบ่หูจักตื่นเป็นยังไงเออก็คือได้บอกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบอกลูกหลานก็ได้อืมตื่นขึ้นมาเมื่อนหูเมื่อนตามารับเอาโชคเอาชัยมารับเอาคำพรคือเด้อเออสิ่งที่ดีคือเกิดขึ้นกับครอบครัวสิ่งที่ดีคือเกิดขึ้นกับชีวิตกันตัวอืมมันยากหอดเช้าคือมือลูกตัวคนนั่นเดือนนึงมันยากคู่มือลูกบ่เรื่อง
บ่ครับ
เออมันยากเป็นวันกันตัวเอออ่าอืมบ่รู้เรื่องเลยลูกหลาน
ครับ
อืมทุกสิ่งทุกอย่างต้องรู้จักเสียสละเสียสละเวลาเสียสละอืมการเสียสละคือหยังอืมคือเฮาเออวันนี้อืมเรามีธุระใช่ไหม
ครับปู่
เฮากับว่างมือไว้อันไหนมันหนูมันยากลูกก็ได้อืมปล่อยว่างจากมืออืมเอาแนวสำคัญจะของจะของอืมมันจังจะเป็นผลดีต่อชีวิตเออว่าแม่งว่าเอื้อกูก็ยากเอื้อกูก็ยากคือกูมากูยาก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 คือยากไปตลอดชีวิตว่าพ่อขอถามแล้วผู้ใดก็ได้
บ่ครับปู่
อืมง่ำนอนบ่อยากตื่นบ่คันบ่อยากตื่นคือหลับไปเลยอืมคันตื่นขึ้นมาก็ต้องมาเฮ็ดมาสร้างกันตัวพอผ้าเฮ็ดผ้าสร้างมื่นหูมื่นตาเบิ่งบ่ผู้ใดก็ได้หืออย่าให้ได้จมอืมคันจมแบบมันบ่คือจังร้องเพลงเด้อคือบอกให้คันจมมันบ่ได้ม่วนคือแม่ครู่ร้องเพลงก็แล้วกันอืมความโมโหน่ะบ่เข้าไผออกไผเลยมาอืม
ครับปู่
เออจงจำไว้เป็นบทเรียนลูกหลานอืมคือพ่อบอกพ่อสอนก็อยากให้เออดำเนินชีวิตไปด้วยดีอืมให้ชีวิตราบรื่นทุกคนน่ะนะให้หูจักหน้าที่การงานกับของเอออันใดคืออันใดต้องก็เฮ็ดไปอันใดว่าถือว่าต้องก็จะพากันไปเฮ็ดอืมเฮ็ดจะมันก็เดือดร้อน ห่อนห้นเจ้าของเข้าใจงั้ง
เข้าใจครับปู่
อืมมันว่ามันแนวอื่นน่ะที่พอคือศูนย์แค่มือคือว่ามาศูนย์มาแค่แน่นอนศูนย์ก็ได้เริ่ม
มาแท้ <chuckles> มาแท้แน่นอนเนาะปู่
อืมบ่ได้ศูนย์ดอก อืมเว้าให้ลูกหลานให้มันได้เงินคือๆดอก เออให้หูจักฉันเยี่ยมเตรียมตัวเอง เออคนเฮาน่ะนะเอออีงั้งกับพ่อทอความรับผิดชอบแล้วลืมเด้อ
ครับปู่
คือแม่คู่เป็นงั้งจังมือความรับผิดชอบเป็นงั้งพอจังไหวว่างใจอืมให้ทำงานถ้าคนเฮาบ่ใส่ใจในการทำงานมันก็บ่สำเร็จแก
ครับปู่
เออมือแต่เอาไม่ทานก็ไม่ได้เนาะเข้าใจเนาะเออคำคมของปูตานะเออไม่ใช่ธรรมดามือแต่เอาไม่ทานก็ไม่ได้ถ้ามือแต่ได้ถ้าไม่ทานก็หมดนะลูกนะ
ครับ ครับปู่
จำไว้เป็นบทเรียนเอออยากได้อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของถ้าเราอยากได้เราก็ต้องสร้างเองอืมสร้างเองเริ่มเฮ็ดเองเออเฮาคือภาคภูมิใจในชีวิตเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์เออเฮาสิได้ฮู้อืมมันเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างคนเฮาเรียนถูกก็ต้องเรียนแก่แม่นบ่เริ่ม
ครับปู่
มันก็ต้องรู้จักปรับปรุงตัวเองไม่ใช่ว่าจะทำท่าเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติจะสอนเองแต่ปู่ตาไม่ได้ลงโทษใครแต่กรรมจะลงโทษเองอืมกรรมมันตามเฮาคือเงานี่นะมันคือกระจกแง่งแหว่งนี่นะเราทำปีปั๊บอืมมันเห็นเลยมันจะเกิดขึ้นกับเฮาเองไม่ได้เกิดขึ้นกับใครจำไว้นะทุกสิ่งทุกอย่างลูกร้ายถ้าว่ามันดีก็ทำเนาะถ้าคิดว่ามันบ่ดีกูแก้ตัวใหม่อืมมันก็ยังบ่ใช้เกินไปเพราะว่าเพราะอะไรถึงไม่ใช้เกินไปเพราะว่าเขามีชีวิตอยู่หรือ
ครับปู่
เขาแก้ได้เริ่มเขามือลมหายใจเขาหูบ่หนวกตากับบ่บอดแขนขากับมือแม่บ่ลืม
ครับ ครับ
เออเขาเฮ็ดได้นะเออบ่แม่นว่าสิบ่ฮู้จักแก้ตัวหลายคนเฮานั่นน่ะอืมเห็นผิดเป็นชอบมันไม่ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างอืมต้องดำรงชีวิตตัวเองเออให้มันถือมันต้องคลองร่ำทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้มานั่นน่ะให้เฮ็ดให้สร้างรู้น่ะเออพักกันคือคือพิจารณาเอาเออคันเฮ็ดบ่ถือบ่ต้องน่ะบ่ได้รู้โดดปานนี้ดอกเอิ่ม
ครับปู่
อืมคืองั้นก็เฮ็ดให้เป็นตัวเป็นตอนผู้ใดคือมาเถียงผู้ตาก็มาเถียงอืมเฮ็ดไปแล้วมันเป็นหยังมันผิดผู้ใดเลยหือเอิ่ม
บ่ผิดผู้ใดครับ
อืม ร่องผิดร่องเบิ่งดูพอสิไปตีละกาเองอืม
ครับ
เออพูดคือปืนศาสตร์คือปืนบอกปืนแดงมาคุยกันดูอืมบ่มือไผเว้าเด้อล่ะ
ครับปู่
มือจะเขาฉันเถิงเด้อย่อกับตัวผู้ตาขึ้นน่ะมือคือมันยากน้ำคนมันจะคนตัวยากน้ำคนรู้น่ะเออทุกมือเขาบ่ยากหรอกพอเว้าแล้วก็แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืม อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องยิ้มเออถวายองค์ปู่เด้อคือพอทั้งไห่จื้อไห่จับอันนี้กับของนางรุ่นนี้จงมีเด็กร่วมกับชมข้างบุญอาหารมือโขกมือดับมือโขกมือหมานก็ลูกเด้อลูกเด็กมือแห้งทุกผู้ทุกคนนะนะคือร่วมบุญมา อันนี้นางสุดใจสอนปั้นเออรวมขังมหาเกดีหาร้อยบาทให้ติ๊บให้จับขึ้นงานน้ำให้ไม่คู่พร้อมอ่ามือโขกมือดับมือโขกมือไม้เฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญเทศจะงอยว่าวจะงอยแต่ยืม
ครับปู่
เอออันนี้ลูกร้านกระทำบุญ